ครับผมก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเข้ามารวมกลุ่มกันนะครับ ผมก็กระจายกระจายกันนั่งพักนะครับ เนาะ
เราจะลองกินสารครั้งแรกในชีวิตที่เกิดมา สี่สิบห้าปี ตั้งมา
ครับกับประมาณนี้นะครับ ผมก็ มากันเยอะนะครับ เป็นทีมยูทูบเบอร์นะครับ อันนั้นก็ พ่อใหญ่พลอยู่ข้างอยู่ตรงโน้นนะครับพ่อใหญ่พลนะครับผม นนครับลุงพล เนาะ
เดี๋ยวเราจะมาชิมสารครั้งแรก เกิดมายังไม่เคยกินเลย
ครับผมก็มีหลายๆท่านนะครับ ที่มารวมกลุ่มกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นการนั่งพักกันอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ
ลิ้นจะได้ชาแน่
ใครหลอกพี่ขอให้ผัวขี้เหร่
ครับผมอันนี้แม่ผู้ใหญ่ก็พี่ดอนนะครับ ก็บรรยากาศนั่ง
โอเคไหม
รวมกลุ่มกันนะครับ
กินแล้วขมไหม
รวมกลุ่มกันก่อนนะครับ
โอเคค่ะแม่ไม่ขมตอนนี้พี่ออกก็ชิมไปแล้วต่อไปก็แอดแอน จะกิน เฮ้ยอร่อยจริงเลย
อร่อย
พี่ออกการันตี
แต่พอมีแฟนหลอกกัน
ไม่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 ต้องพอลุงแกเก็บกลิ่นกลางทาง
นี่ก็เป็นบรรยากาศ <coughs> นั่งพักกันนะครับ ที่
จะรู้ได้สาร
ที่มากัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้อาหารแรงเบานะ
อืมพี่อ๋อ
แซ่บแซ่บ
อืมอร่อย
โอ้แต่พอมีแฟนหลอกกันเลยเนาะ
อร่อย
ไม่เคยกินนะครับ
อร่อย
ร้านนี้จะอร่อยนะแต่ว่า
ก็เอาอะไรมาแบ่งสู่กันกินนะครับไปดูกัน
แม่ดูหน้าหนูก่อนแม่ดูหน้าหนู
สารที่จะอร่อยแกงใส่ไก่อร่อย เสือไปแกงอยู่ที่ศาลมุกดาหารไม่อร่อยเลย
นี่นะครับเป็นครั้งแรก
อร่อยจริงอร่อยจริง
อืมอร่อยจริง
ถ้าจิ้มจิ้ม
หวานใช่ไหมพี่
น้ำพริกก็มีนะพี่อ๋อ
เปรี้ยวนะ
มีนี่ครับอันนี้ก็พกพริกมานะ
ฝาดฝาด
เค็มๆไปเรื่อยมันจะมันเลย
มันมันมัน
ฝาดนิดขมหน่อย
ไม่ขม กินขม แม่
ฝาดนิดขมหน่อย
อยากลองใช่ไหม
มันมัน
อยากเล่าแล้วทำได้ยังไง
โดนหลอกกันนี่โดนหลอกกันนี่กินเลยกินให้หมดกินให้หมดเลยอร่อย
มันยอดคนแค่หรือเปล่า
อร่อย
มันเบาเนี่ย
อร่อยมันยอดคนแค่ไหม
ไม่ผมว่า เออคนแคนผมกว่านี่ไม่ขมเลย
หายังอีก
ผมแกงใส่ลูกกว่านั้นแน่
โอ้ยมันหวานหวาน
หวาน
ทีมนะคะยูทูบเบอร์นะคะนี่ค่ะ
มานับนับนับ
เอ้า
นับนับ
หนึ่ง
สอง สาม ใครสี่อยู่ตรงนู้น
ใครสี่วะ ห้า
หก
เจ็ด
เก้า
คือไหวแห้ง
ครับ
สิบสาม
คือไหมน่ะลุงพลลุงพล ลุงพล
เอ้าทำไมเหลือแค่สิบสามล่ะ
แห้งนะแม่
เฮ้ยดอกตะเกียวดอกตะเกียว
เอาสิบสามแล้วเด้อสิบสามใครยังไม่นับ
ใครเอาดอกตะเกียว
คือไหวนี่คือไหวนี่
ที่ละที่ละ
เห็นไหมเห็นไหมเหี่ยวน่ะ
เอาจำหน้ากันกัน
นะ
ครับกำลังเช็คคนอยู่ว่าเหลือเท่าไหร่ตอนนี้นะฮะ
นี่สังเกตนี่ เครือไว้นี่
ขอจบคลิปนี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่
ไม่ต้องตามครับไม่ต้องตาม
ครับขอบคุณมากครับผมที่กดติดตามให้นะครับมานาสตอรี่มานา
เครือไว้ดูแม่นห้อยตัดอยู่บ่ เออนี่นะครับเนาะ
เอาละครับ
นี่
ชอบมากเลย
เครือไว้มันเหี่ยวๆนี่เออ
เครือไว้ด้านบน
ใช่ไม่ต้องลอยเครือไหว
แม่งไม่แห้ง
แมนศึกษาอยู่บ่
มีรอยรอยตัดเลย
แต่ว่าแต่ว่าศึกษาน่ะแมน
น่าจะตัดเป็นเดือน
ชิ้นหนึ่งนะครับ
พอตั้งแต่ตั้งแต่พวกมาตั้งแต่พวกเฮาไปก็ไม่ได้เพิ่มมาตัดได้
เจ้าหน้าที่เขามาตัดบ่
ที่รอยรองเท้าคอมแบทเขา
ไอ้เจ้าที่จะไม่ตัดดอกคือหมายสารข้าวนี่นะ
หรือเขามาหาน
อกจากชาวบ้านที่สารข้าวเป็นน่ะ
รอยตัดนานแล้วครับ
นานแล้ว
ครับผมก็นั่นนะครับลุงก็ขึ้นมาก็เป็น YouTube
ลุงพัก
ถ้าถ้าพักกินข้าวพุ่นละครับค่อยจะกินน้ำครับ
เดี๋ยวเราก็จะเลาะไปทางนี้
พอหายเหนื่อยแล้วเราก็ค่อยไปต่อ
พี่เดินใจสั่นเลยพี่จะล้ม
ไปไหน
พี่มาหน้าบอลลงไปละป่วยอีกเด้อเจ้าอ่ะ พี่มาหน้า พี่มาหน้า ลงไปบอลป่วยอีกเด้อ
เขามีสเปรย์
กินได้หรอ
เขามีสเปรย์
น่า โอ้ฟิตร่างกายดีแล้วนะ
มันนาเขามีสเปรย์นะ
เครื่องร้อนนะขึ้นมาดิ
เอาใบลง
เครื่องร้อนมาก แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า
เอ้า
ว่าไงครับ
คือมีคือมีหมามาพร้อมบัดนี่มื้อนี่
บกครบเลยเนี่ย
ฮะ
คนเฮาบกครบ
หมาตามหมอหนุ่มมา
ครับผมอันนี้ก็เป็นการหยุดพักสักแป๊บหนึ่งนะครับผม
ก็จะเลาะไปตรงนี้แหละ
ฮะ
จากพวกที่ตัดตัดแล้วเฮิงระบอก แล้วเราเคยมาเลาะแถวนี้อยู่แล้ว
อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะลุงที่ลุงกินอ่ะ แม่ผู้ใหญ่กินอะไรนะเก็บอะไรนะ ฮะ สาร
สารสาร
สาร
จับสาร
เหมือนชื่อพ่อหนูเลย พ่อหนูชื่อสาร
ครับผมเดี๋ยวก็
ห้าหก เจ็ด
เก้า
จริงบ่
บอกครับ
ย่านบูบ่
ก็ ก็เริ่มเดินทางกัน ต่ออีกนะครับผมเนาะก็ขึ้นไปเรื่อยๆตามร่อง ตามร่องน้ำไป
ก็ไปทำมา
ยายอันนี้ไปไหน
อันนี้เป็นทอดที่เขา เจอที่ไม่ใช่ คือโลกป่าเขาขึ้นไปจนพ้นท้องเราพอ
ทีมงานพร้อมนะครับ ไปกัน
เดินขึ้นไป เรื่อยๆ
ก็วันนี้นะครับเราก็จะลงไปครั้งเดียวเนาะ ก็
ขึ้นมารอบนี้ก็
รอบนี้ครั้งเดียว
ลงทีเดียวเลยตอนเย็น
สี่โมง
ก็ประมาณสักสองสามทุ่มนะครับ
ประมาณนั้นเลยเหรอไอ้คุณ
ครับนอน
สำรวจนะครับ แต่เข้าป่าช่วงนี้นะ เอ่อเห็ดมีไหมเห็ด ก็ มีนะผมว่าป่าอย่างนี้ต้องมีเห็ด
ระวังกัดหำนะครับ
ก็ก็เห็ดเยอะนะครับ
วันนี้ก็พี่ดอนก็เออ หำ พี่ดอนก็นำหน้าไปเรื่อยๆ
เพราะว่าผมดูแล้วจากเส้นทางนี้ยังไม่มีใครมาสำรวจเลย
อืม
เพราะว่าดูจากสภาพตัดกิ่งไม้ยังไม่มีเลย ถ้ามาสำรวจนี่จะมีการตัดกิ่งไม้นะครับ
แมนดูแมนดูที่ต้องเลยครับ
อืม
เส้นนี้ยังไม่มีใครมาเนาะ
ยังไม่มีใครมาเลย
ยี่สิบเก้าหรือเปล่า ธรรมดานี่ ธรรมดาคนต้องไปพ่อนั่น
ก็กำลังมีส่วนส่งเสียง เป็นระยะ
ส่งเสียงให้กันรู้
ครับผม มีส่งเสียงเป็นระยะระยะให้กัน รับรู้นะครับว่าอยู่แถวนี้ ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว เดินทางต่อเรื่อยๆครับสวัสดีครับ